ร้องยังไงให้ถูก
เพลงแรกก็คือ
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่อง
ตอบ
เดี๋ยวให้จับหูก่อน
อ๋อ
1 2 3ปอย
เรื่องราว
ผิดค่ะ
เอ้า
ออกเลยออกเลย
เรื่องเมา
ทำไมทุกคนตอบไม่ได้ เรื่องเรา
ถูกต้อง
ฟ้าถ้าไม่ส่งมาถ้าเธอมีใจ
1 2 3ปอย
ว่าจะใด
ไปโซนอีสาน
ไม่ใช่ก็
ว่า
แอดหมดเวลา
ว่าทำไม
บ้า เฮ้ยข้าพร้อมแล้ว
ได้
จิ๋ว
ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกัน
ไม่ต้องมาว่าทำไมทำไม
คนละเพลง
เหมือนวิวา
หูยยากอ่ะอันนี้
เมื่อฝนเทลงมาฟ้านั้นอวย
เพลงอะไรวะ
มึงต้องเริ่มจากฟังก่อน ฟังเพลงเหมือนวิวาก่อน
1 2 3เจ๊ปามครับ
เดา
เขาให้เลือกเขาให้คิด
ข้อไหนล่ะ
เดาบอกเฉยๆบอกว่าเออเดาเดานะ ปกติฟังแต่ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
ฟ้ารักพ่อค่ะของมิก
จะไม่ตอบข้อ3ได้ยังไง
1 2 3เจ๊ปาม
Daddy สำเนียงแปลก
ถ้าเด็ดดีผิดค่ะน้องอ่านว่าด่าดีค่ะ
ใกล้สครับค่ะ
โอ้โห จะผิดได้ยังไง
1 2 3ปอยครับ
เธอ
ถ้าเป็นเขาเนี่ย แล้วบริบททั้งหมดจะแปลกมาก อาจเป็นเพราะว่าเขาบังเอิญได้เจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่อ่ะชิบหายเขามาเจอฉันเราบังเอิญอยู่ด้วยกันอ่ะ
เธอของค็อกเทลค่ะ
เพลงของค็อกเทลเนี่ยก็ มีความมุ่งมั่นที่อยากจะตอบให้ได้อยู่แล้ว
มาเร็ว1 2
เพราะตามกฎหมายมาตราที่ 98 เนี่ย
อันนี้มาตราหรือน้ำหนักนะคะนี่
1 2 3เจ๊ปามค่ะ
เห็น
ภาพจำค่ะของพี่ป๊อปปองกูลค่ะ1 2 3ร้องค่ะ
เป๊ะ
กำลังจะตอบข้อเป๊ะเหมือนกัน
เหมือนเป๊ะทุกอย่าง
ปอยครับ
เดิม และ
นี่ก็คือ